ส่วนเรื่องลูกเรื่องทำก็ไม่พ้นใครนะครับ ส่วนมากก็นี่ทำกับพี่แบงค์นี่แหละก็ดูเดี๋ยวสั่งของมานะครับ หรือว่าใครมีของคนไหนที่แบบว่าทำ Xmax แล้วลูกเจ๋งๆอ่ะเออบอกมาเลยเดี๋ยวพี่จัดมาให้
เอาเอางี้ดีกว่าขอผลสรุปแบบชื่นใจหน่อย
ของชุดเต้าหู้ห้าสามไล่ได้ร้อยห้าสิบแปดหน้าไมค์ จี พี เอส อยู่ร้อยสี่สิบถ้วน
เฮ้ย
แต่ว่ามัน
ร้อยสี่ถ้วนเลยวะ
อืมเดี๋ยวมันมันยังไม่จมไง
เย็ด
คือมันต้องจม
มันยังไม่จมมันต้องจมใช่ไหม
เออ ก็เลยลื้อหาอยู่วุ่นวายปวดหัวลื้อไปหมด
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะทำให้พี่จมให้ได้โดยการที่ลดน้ำหนัก
Keeping me alive. I don't need anything to make me satisfied. 'Cause the music does the good and it gets me, it, it gets me every time.
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel พี่เฟรมแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วกับพี่แน่สายยอดทุกคนสำหรับในวันนี้นะครับน้องๆก็ไม่ต้องแปลกใจว่าวันนี้นะครับเรามาในรถแนวใหม่นั่นก็คือ Xmax ครับผมอ่าก็หลังจากที่เราไปออกนะครับผมตอนนั้นพี่ก็ยังไม่ได้ชื่อเลยนะครับเพราะว่าชื่อคือเอาง่ายๆทุกคนแบบมาเยอะมาหลายคอมเมนต์มากเลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะลองหาชื่อที่มันเข้ากับรถผมนะครับผมถ้าเกิดว่าชื่อไหนเข้าก็อย่างที่บอกเดี๋ยวแจกแต่ถ้าเกิดว่าชื่อไหนเนี่ยแม่งไม่เข้าสักคนเลยเอางี้เดี๋ยวผมจะแจกสักสองรางวัลสามรางวัลแล้วกันเดี๋ยวจะมานั่งสุ่มกันสำหรับคนคอมเมนต์นะครับทุกคนนะก็สำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาทำอะไรวันนี้นะครับเราจะมา test รถ Xmax ของเรานะครับผมบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่ทำไมมา test ตั้งคืนเลยก็บังเอิญเลยคนดูเข้าใจไหมคือได้ Xmax มาเนี่ยแล้วผมมาเคลียร์งงเคลียร์งานเคลียร์การอะไรกับพี่แบงค์เนี่ย เคลียร์งานเคลียร์การนะครับผมเคลียร์แบบว่าจนเยอะมากแล้วก็น้องฟ้าคืนนะครับวันนี้มาขับ run-in นะครับหลังจากที่แบบว่าคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่แบงค์แกรื้อทำใหม่หมดเลยครับแล้วก็เปลี่ยนเกียร์ใหม่แต่ไม่รู้ว่าแกซื้อเกียร์แบบไหนมานะทุกคนนะก็เอ่อได้ข่าวว่ารื้อรื้อมาก็เจอเกียร์มันไม่ค่อยจะดีนะเขาก็เลยทำใหม่ส่วนคลัตช์เนี่ยตอนแรกแกจะเปลี่ยนแต่ว่าหาซื้อวันนี้ไม่ได้นะทุกคนนะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา test Xmax กันแล้วก็ผมอ่ะจะกลับบ้านด้วยก็เลยกะว่าเออเดี๋ยวทำคลิปทิ้งไว้ซะหน่อยแล้วกันทุกคนโอเคก็อย่างที่บอกเลยนะครับผมน้องฟ้าคืบเนี่ยเป็นวันแรกที่มา run-in นะครับผมหลังจากทำเสร็จคือทำเสร็จเมื่อกี้เลยนะทำเสร็จแล้วมา run-in เลยนะตอนแรกผมก็บอกว่าเฮ้ยพี่พี่จะมาซัดเลยอ่ะแกก็บอกว่าเออเดี๋ยวเอามาขับเล่นเฉยๆแต่ว่าของพี่นะครับ Xmax พี่เนี่ยคือพี่แบงค์เนี่ยซื้อมาวันแรกเว้ยทุกคนแกจับลื้อเลยลื้ออะไรลื้อเม็ดแกบอกว่าไล่เม็ดใหม่นะครับผมผมก็รู้ว่าไล่เม็ดอะไรใหม่นะครับผมส่วนทุกอย่างเดิมหมดก็คือเอาง่ายๆเลยวันนี้มันไม่มีอะไรหรอกคุณดูจะมาขับให้น้องๆดูก่อนเพราะว่าวันนั้นที่เราขับ step ข้าง open ของพี่แบงค์ไปน้องๆก็อาจจะเห็นแล้วว่าพี่ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ จี นะครับแล้วส่วนเดิมๆเนี่ยก็เดี๋ยวลองดูว่าเดิมๆเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่แล้วทีนี้เราจะได้คิดว่าเราจะทำลูกอะไรนะครับผมส่วนเรื่องลูกเรื่องทำก็ไม่พ้นใครนะครับส่วนมากก็นี่ทำกับพี่แบงค์นี่แหละคนดูเดี๋ยวสั่งของมานะครับหรือว่าใครมีของคนไหนที่แบบว่าทำ Xmax แล้วลูกเจ๋งๆอ่ะเออบอกมาเลยเดี๋ยวพี่จัดมาให้เดี๋ยววันนี้ เราจะไปเล่นเส้นทางเลี่ยงนะครับวันนี้ก็คือแล้วอาจจะมืดๆหน่อยนะคนดูนะแล้วส่วนกล้องเนี่ยผมก็อาจจะหมอบๆหน่อยเดี๋ยวผมจะหมอบให้หมดหมดเลยก็คือจะหมอบสักสองยูเทิร์นนะครับก็คือน้องๆจำได้ไหมยูเทิร์นแรกคือตรงนู้นใช่ไหมที่เราขับประจำแล้วก็ยูเทิร์นที่สองอีกที่หนึ่งนะเดี๋ยวทีนี้ไปเจอกันตรงนู้นดีกว่านะครับผมเพราะว่ารถมันเยอะนะทุกคนนะโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็มาถึงเจ้าทางเรียงแล้วนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้นะ run-in ก็อาจจะมืดๆหน่อยนะคนดูนะแม่งตอนแรกผมก็กะว่ามันจะไม่มืดเว้ยคือวันนี้มันมืดไวมากเลยอ่ะแบบฝนไม่ตกอ่ะคนดูเข้าใจป่ะแล้วแบบฟ้าแบบแดดจ้าจนมามืดเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราไปถามพี่แบงค์ดิว่าทำอะไรมาบ้างเนี่ย เฮ้ยเอาเออเอาว่ะไม่ต้องถามด้วยว่ะโอ้ไปแล้วไอ้เหี้ยนี่ run-in จริงหรือเปล่าเนี่ยครับคนดูไปแล้วไม่ run ละไปแล้วเว้ยไม่ต้อง run แล้วจ้า โอ้โหไปแล้ว run จริงปะดิโอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอ้ยโค้งด้วยเล่นโอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ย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 กูก็ไปแล้วจ้าผมไป โอ้ ยผมไปแล้วจ้าคนดูไปแล้วผมไปก่อนแล้วกันทดลองเลยคนดูคนดูจะได้รู้เลยว่ารถผมนี่มันจมจริงหรือเปล่าไปแล้วคนดูไม่ต้องรอแล้วเมื่อกี้พี่แบงค์บอกไม่ต้องรันแล้วส่งซิกมาแล้วคนดูไปแล้วผมตอนนี้อันนี้ผมจะเงยให้ดูนะครับเดี๋ยวผมมอบสุดเดี๋ยวนะคนดูหมวกอาจจะติดนิดนึงนะครับเพราะว่ามันติดนะคนดูอันนี้เดี๋ยว ประมาณกี่โลแล้วไม่รู้เนี่ยจะเอ้ยไม่ถึงโลนะประมาณตอนนี้น่าจะประมาณโลแล้วเพราะว่าผมมาก่อนอยู่เทิร์นนะคนดูเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยไล่เม็ดแค่นิดเดียวเองอ่ะคนดู ไล่เม็ดหน่อยเดียวเองยูเซอร์ เอาว่ะดูดิดูดิจะจมไหมเฮ้ยจะอยู่เทิร์นหนึ่งแล้ว จมไหมครับ จมไหมคนดู จะจมแล้ว ไม่จมนะครับอีกนิดเดียวจมคนดูเย็ด อันนี้แค่ไล่เม็ดนะเนี่ยยูเซอร์ โอ้โหเอาเรื่องว่ะไล่เม็ดอ่ะคนดู เย็ดเอาว่ะเดี๋ยวเราดูข้างหลังก่อนเฮียข้างหลังกูเป็นไงบ้างวะเนี่ยโอ้โห ทิ้งมาอย่างไกลเลยตายแล้วเดี๋ยวเรารอพี่แบงค์ก่อนนะครับทุกคนนะโอ้มาโคตรไกลเลยคนดู <laughs> อันนี้ก็ผมออกมาขับเล่นๆนะครับผมก็พามาดูเจ้าน้องฟ้าครึ้มนะครับว่าน้องฟ้าครึ้มวันนี้นะครับเป็นยังไงบ้างอยู่ไหนแล้วโบนี่
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ถึงบ้านแล้วนะครับเมื่อกี้กูโปรแบสหมดนะครับทุกคนเป็นไงบ้างพี่ฟ้าครึ้ม
เออ ต้องไล่ต่อไปแล้วยังไม่จบ
ยังไม่จบใช่ไหม
เออรถรถมึงไล่ยากใช่ไหม
แต่คือ เออแต่ผลผลเป็นไงบ้างเอาเอางี้ดีกว่าขอผลสรุปแบบชื่นใจหน่อย
ของชุดเต้าหู้ห้าสามไล่ได้ร้อยห้าสิบแปดหน้าไมค์ จี พี เอส อยู่ร้อยสี่สิบถ้วน
เฮ้ย
แต่ว่ามัน
เราทีโทษเลยวะ
อืมเดี๋ยวมันมันยังไม่จมไงคือมันต้องจม
เย็ด มันยังไม่จมมันต้องจมใช่ไหม
เออก็เลยลื้อหาอยู่วุ่นวายปวดหัวลื้อไปหมด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะทำให้พี่จมให้ได้โดยการที่ลดน้ำหนัก
ได้
อ่าเดี๋ยวจะลดลงเหลือสักเอาสักแปดสิบห้าแล้วกันน่าจะไหวอยู่ไอ้เหี้ยลงมาสักประมาณสิบโล
เออ เออ
ไหวอยู่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง Xmax เมื่อกี้ผมไปบิดมา
เท่าไหร่
โคตรมันให้ทายผมได้กี่ G เอา
ร้อยสามสิบห้า
พี่ดูถูกผมเกินอะ
ได้ไหร่วะ
ร้อยสี่สิบหก จี พี เอส
ใช่อ่ะ
เออหน้าไม้นี่เกือบจมหน้าไม้มันได้ร้อยร้อยห้าสิบกว่ากว่าร้อยห้าห้า
เท่าไหร่วะ อ๋อนี่เปลี่ยนเม็ดเฉยๆนะนะ
ใช่ก็พี่เป็นคนเปลี่ยนให้ผมเปลี่ยนไม่ได้เฉยอะ
เปลี่ยนชามด้วยมีชามด้วยใบหนึ่ง
เอาจริง
ถ้าไม่มีชาม มันไม่มีท้ายหรอก
เอ้าเหรอ
เออสายพานมันขึ้นไม่สุด
อ่ะแล้วปกติปกติปกติเดิมๆนี่มันได้เท่าไหร่อะพี่ประมาณ
เดิมๆเต็มที่ก็ไม่เกินร้อยห้าสิบ ไม่เกินเอาเต็มที่
อ๋อ
ไม่คือถ้าคนน้ำหนักเบาอย่างเงี้ยมันก็ได้อยู่ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบสองห้าสิบสามอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อ
แต่ไหลยาวๆนะแต่ถ้าน้ำหนักอย่างเองเนี่ย
อ่า อ่า
ไม่ถึงหรอกร้อยห้าสิบ
เฮ้ย ผมก็นึกว่าหลงดีใจเมื่อวานแม่งไปกินลาบกันมาแม่งผมเก็บไปได้สองคันแต่สุดท้ายโดนเขา
เหรอ
ไปโคตรไกลโอ้โหแม่งประมาณสี่ห้าหกคันรถอ่ะโดนเมื่อวานอ่ะไอ้เหี้ย
เออ เออมันอย่างนี้แหละ
ก็คือง่ายๆคือพี่แอบเปลี่ยนชามให้ผมด้วย
ไม่ได้แอบก็เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลย
ใช้นี่ชามเดิมเอง
ไหน เอ้าเหรอผมไม่รู้เลย
นี่ชามเดิมมันขึ้นไม่สุดเห็นอยู่เห็นไหมมันขึ้นไม่สุดเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อก็เอาง่ายๆคือพี่เปลี่ยนชามให้ผมด้วยเปลี่ยนเม็ดให้ผมด้วย
เออนี่คือชามเดิม เปลี่ยนใช่ชามกับเม็ด
แม่งเลยวิ่งเกือบจมเลย
ใช่ก็
เฮ้ยแต่ว่าพี่แม่งสุดยอดว่ะขนาดเปลี่ยนแค่ชามใบเดียวแล้วเม็ดนี่มีผลไหมพี่
ใช่ มีผลเยอะเม็ดเบาก็สำหรับคนหนักเม็ดหนักสำหรับคนเบา
อ๋อ โอ้โหพี่พี่แม่งสุดยอดเลยว่ะทุกคน
ใช่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ชุดใหญ่เลย
จัดให้ชุดใหญ่เลยของสำหรับ
เดี๋ยวพวก
X-Max
ใช่เดี๋ยววิ่งวิ่งจมตัวที
เออเดี๋ยว โอ้โหสุดยอดเอ้ยแต่แต่ผมบอกเออเมื่อกี้ไม่มีท่อรับลืมบอกไปคือพี่แบงค์แม่งไอ้เหี้ยพี่ไม่ได้เป็นช่างอะไรพี่มันโหดแท้วะ
แต่มันต้องมีท่อถ้าไม่มีท่อมันไม่มันทำไม่ได้ สุดไงสุด
แม่งไล่น้ำหนักเก้าสิบเจ็ดอ่ะคนดูตอนนี้ผมขึ้นแล้วนะขึ้นมาสองโลแล้วไอ้เหี้ย
เออ เออ
ไล่เกือบจมเลยแค่ชามใบเดียวอ่ะไอ้ห่าได้ร้อยสี่สิบหก
<laughs>
จี อ่ะสุดยอดมากเลยพี่เออก็สำหรับวันนี้มันไม่มีอะไรมากหรอกคุณผู้ชมก็คือตอนแรกกะว่าจะออกไปขับรถเล่นก็จะไปลอง
เออ
X-Max ด้วย
อ่า
ก็คือเอามาวันแรกปุ๊บเป็นไงได้เปลี่ยนเลยยิงติดติดติดด้วยแพรนี่มองตาขวางเลยอ่ะ
มันทำแป๊บเดียวมันทำแป๊บเดียว
ทำแป๊บเดียวเลยใช่ไหม
ใช่แต่ว่าเวลาถ้าจะไล่ให้มันเร็วอะมันไล่ยาก
ก็
X-Max อะ
อืมโอเคก็ตอนนั้นก็ต้องขอบคุณพี่แบงค์มากๆเลยขอบขอบคุณจริงๆคือคนดูถ้าเกิดผมไม่ได้มาอยู่พี่แบงค์นะกูโดนค่าช่างไปเท่าไหร่อ่ะคุณทุกคนคิดดูนะอะอย่างผม
สบายสบาย โอ้ยแค่เปลี่ยนชามก็โดนสามสองสามพันแล้ว
โอ้โหเหี้ยเห็นไหมแล้วค่าชามอีกเห็นไหม
เม็ดค่าไล่เม็ดค่า
ค่าชามค่าไล่เม็ดอีก
ค่าแรงเขาอีก
เออก็โดนหลายบาทก็เอาง่ายๆเดี๋ยวผมสัญญาเลยเดี๋ยวบ้านผม built-in เสร็จเมื่อไหร่ทุกวันอาทิตย์เราจะไปปาร์ตี้กัน
อืม
อ่าเดี๋ยวรอ built-in เสร็จก่อนเพราะว่าตอนนี้ห้องครัวไม่มีกะว่าจะนั่งกินปลากินอะไรกันแล้วก็พี่มีแผนว่าจะทำหน้าบ้านนี่ตรงนี้บอกไปเลยทำอะไร
ยังไม่บอกเดี๋ยวรอให้เป็นเซอร์ไพรส์ดีกว่า
อ๋อรอให้เป็นสบายดีกว่าอ่ะโอเคก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามพี่ด้วยแล้วก็พี่แบงค์นะครับติดตามด้วยตอนนี้ผมจะหกแสน sub แล้ว
จัดไป
เดี๋ยวหกแสน sub เรามาทำ คิว แอนด์ เอ กัน
ได้โอเค
นะก็อย่าลืม Facebook
ที่โชคบุตรจันทร์
แล้วก็วงศกรธนะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
Guy, life, hoy es fiesta.